วรรณคดีและวรรณกรรม แล้วก็เปิดไปที่หน้า หกสิบห้า เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์น่ารู้สำหรับในเรื่องนี้ในบทนี้ ครูให้นักเรียนไปอ่านกันนะคะ อ่านคำศัพท์และความหมายของคำ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างคำว่า กล้ำกลาย หมายถึงเข้าไปปะปนล่วงเข้าไปใช่ไหมคะ จะงอย หมายถึงปลายที่มีลักษณะโค้งหรืองุ้มลง เช่นจะงอยของนกแก้ว เวลามันสร้างรังมันจะใช้จะงอยในการถักทอรังของมัน ให้เกิดความสวยงามนะคะ ต่อมาคำว่าดอกสร้อย ซึ่งเราเรียนกลอนมาแต่ละเรื่องจะบอกว่ากลอนดอกสร้อยใช่ไหมคะ ดอกสร้อยคืออะไร คือชื่อคำร้อยกรองชนิดหนึ่ง วรรคที่หนึ่งใช้สี่คำ จะมีคำว่าเอ๋ยเป็นคำที่สอง บทหนึ่งมีแปดวรรค และลงท้ายจะจบด้วยใช้คำว่าเอ๋ย ลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยนั่นเองนะคะ มาดูคำต่อมา ตุ๊ตู หมายถึงสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง ตัวสีนวล ลายสีน้ำตาลเข้ม เกล็ดบนคอ ใช่ไหมคะ อันนี้คือตุ๊ตู ทีนี้นักเรียนไปศึกษาคำศัพท์เอาเองนะคะ คำอื่นๆ เนี่ยมีคำศัพท์อยู่เยอะแยะให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านแล้วให้นักเรียนเลือกคำศัพท์มาสิบคำ เขียนลงในสมุด เลือกคำศัพท์สิบคำ เขียนลงในสมุดนะคะ งานสำหรับวันนี้ครูให้นักเรียนเขียนคำศัพท์สิบคำลงในสมุด คำศัพท์และความหมายของคำด้วยนะคะ ไม่ใช่เขียนมาเฉพาะคำศัพท์ เขียนคำศัพท์และก็ความหมายของคำสิบคำ ครูฝากงานสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เปิดมาที่หน้า หกสิบแปด เปิดมาที่หน้า หกสิบแปด นะคะ มาดูข้อที่เจ็ดใหญ่ ครูให้นักเรียนตอบคำถามข้อที่เจ็ดใหญ่ เขาบอกให้นักเรียนบอกวิธีแสดงถึงความเข้าความตั้งใจเรียน นักเรียนมีความตั้งใจเรียนแบบไหนบ้าง อย่างเช่นเขายกตัวอย่าง ยกมือถามครูเมื่อไม่เข้าใจเนื้อหาใช่ไหมคะ ข้อต่อมาเช่นอะไรบ้าง ตั้งใจฟังเมื่อครูสอน อะไรอีก ช่วยกันตอบสิ อ่านหนังสือมาล่วงหน้าก่อนครูสอนใช่ไหมคะ จะทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้น อีกข้ออื่นๆให้นักเรียนลองไปคิดเองนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ เขียนแบบนี้เลยลงในสมุด แล้วก็ข้อที่แปดใหญ่ เขาบอกให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ถ้านักเรียนขยันเรียนจะเป็นอย่างไร ฉันจะสอบได้ที่หนึ่ง ฉันจะทำคะแนนได้เต็มใช่ไหมคะ เออ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายแล้วแต่นักเรียนจะคิดเขียนลงมา แล้วข้อต่อมา ถ้านักเรียนไม่ขยันเรียน จะเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนไม่ขยันเรียนจะเป็นอย่างไร ฉันจะสอบตก ฉันจะได้คะแนนน้อยใช่ไหมคะ ตอบมาแบบนี้ ครูฝากงาน ให้นักเรียนทำแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ เขียนใส่สมุดเลยนะคะ ทำแบบนี้เลย หวังว่าเด็กๆจะทำงานส่งครูนะคะ ใครส่งครูบ่อยก็จะมีคะแนนตามนั้นนะคะสำหรับวันนี้ครูฝากแค่นี้ บ๊ายบาย